สวัสดีครับ เช้านี้ เมนูของเรา นี่ มีมะนาว หัวหอมหอมแดงนะครับ ผักชี ต้นหอม พริก ใบโหระพา สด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  เราจะทำยำกันนะครับ ยำปลาทู มีปลาทูตัวใหญ่ๆอยู่สองตัว กำลังเข้าหม้อ ทอดไร้น้ำมันอยู่ ตอนนี้น่าจะสุกแล้ว โอเค ไปครับ และนี่ก็คือ บรรยากาศในหม้อทอดของเรา เอ้ย ปลาทู ตัวบิ๊กบิ๊ก สองตัวเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก พาประตูมาชมบรรยากาศนะครับ เราก็จะมาแกะ แกะเนื้อปลา ตัวใหญ่ๆกัน ไป และอันนี้ก็คือ เนื้อปลาของเรานะครับ ที่แกะเสร็จแล้วสองตัว กับกรอบ เลยปลาทู ที่เราทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะครับ สองตัว แล้วเราก็จะไปทำการยำ ปลาทูกันนะครับ เครื่องเราพร้อมแล้ว ป่าครับ ณ เวลานี้เราก็จะทยอยใส่เครื่องยำลงไปนะครับ นี่ก็ผักชี ต้นหอม สาระแหน่ หอมซอยครับ หอมซอย แล้วก็ พริก จัดจ้านน่าดู แล้วก็นี่นะครับ บีบมะนาว ลงไป บีบไปอีก ตัดเค็ม ปลาทูของเราเค็มอยู่แล้วครับที่ได้มา ไม่ต้อง ไม่ต้องเติมน้ำปลาเพิ่ม ใช้มะนาวไปตัดรส รสเค็มเอานะครับ มะนาวสองลูก น้ำคือดีมาก และขั้นตอนต่อไปก็จะมาคน ส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากัน เสียง กะละมังเรา ปลาทู ก็ บดบด ให้มันชิ้นเล็กลงหน่อยนะครับ ก็ จะได้เข้าเครื่อง กลิ่นหอมมาเลย หอมมะนาว กี่มื้อดีกันทุกคน ยำปลาทู ฟินฟิน เนื้อแน่นๆ เนื้อเยอะมาก ก็ เสร็จแล้วนะครับ ยำปลาทูของเรา ลองชิมหน่อย ขอพักเครื่องเคียงสักนิดนึง อืม ใช้ได้เลย อุ้ย แค่นี้ก็ ทานได้แล้วนะครับ อร่อยเลย ยำ ปลาทู ไปกินกันครับ